ไหม
แม่ไม่ได้เลย แม่ นี่มานี่เลยลูกนี่อะไรกันเนี่ยฮะ
มึงไม่พูดกับเขา
เมื่อกี้นี่ยังด่าชอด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 อยู่เลยแม่สอนกี่ครั้งกี่หนแล้วไอ้พวกศัตรูนี่อย่าไปดีกับมันอย่าไปอยากดีกับมันมันเป็นศัตรูลูกรู้หรือเปล่าฮะ
เออ เฮ้ยเข้าไปเข้าไป
เข้าไปขอโทษเขาเลย
มันทำศัตรูกับแม่ถึงเป็นแม่ไม้แบบนี้ไงฮะไม่ได้สอนอย่างนี้ปากแม่ฮะถ้าเกิดว่าด่ามันไม่รู้เรื่องนะลูกจะต้องใช้กำลังเดี๋ยวดูแม่เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวแม่จะสอนให้หายเลยยังหนักเนี่ย
เออขอโทษเขาเลย เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ
ขอโทษนะครับ
ดูด้วยแต่แม่ต้องทำอย่างหนัก เนี่ยหนักเลยคอยดูนะคอยดูนะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดียังหนักเลยถอนสายบัวด้วย
โอ้โหโอ้ โอ้ยโอ้ยร้อนจังเลยอ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยตายอืมหล่อจริงๆเลยเชียว
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เบลทำอะไรเนี่ย
เอาที่
เฮ้ย
น่าเกลียด
มันมาขนาดนี้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย เบล
มันมาขนาดนี้แล้ว
อืม
อายเขาเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้เด้งไวกว่าโคอีก
โอ้ย ไอ้นี่เอวดีซะด้วย
โอ้ยขอบคุณมากนี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอบใจมากเพื่อน
เอออีนั่นชอบอีก
ขอโทษด้วยนะครับ
เออ
เออ
เออคุณคุณคะ
ครับ
คุณมาทำอะไรเหรอ
คือผมกับเพื่อนเนี่ยจะมาขอผ่านทางนะครับผม
โอ้ยคุณ
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ตีมือแตก
มึงไปทำอะไรเขา
คุณคุณชอบฉันหรือเปล่าเนี่ยคุณมือไม้คุณนะมาแตะเนื้อต้องตัวฉันเนี่ย
กลิ่นนกแก้ว สบู่นกแก้ว
ผมเหรอครับ
ใช่
อ๋อ ครับผม คือเราอยากจะรู้ว่านี่คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ฮะ แหมคุณนะเอ้ยแน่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 อืมพี่เบิร์ดนะอืม อืมมึงไว้ใจเลยนะเนี่ยเราเนี่ยอ่ะไม่ทันไรเลย คุณน่ะ
ทำอะไรเขาอ่ะฮะ
คุณเนี่ยอยากจะรู้ชื่อฉันเหรอ
นี่
ครับ
เฮ้ย
อะไร
ฉันน่ะก็อยากจะบอก
โอ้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 
เฮ้ย
เออเออเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรเธอโดนใคร
กลับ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 
ทำไม
เป็นไรอ่ะ
กลับเถอะ
ทำไมอ่ะ
กลับทำไม
อีกคนนี้เป็นกระเทย
เฮ้ย
มึงรู้ได้ไง
มึงไปจับใครเข้า
อุ้ยกลับไปเนี่ย หงอนอย่างเงี้ย
ไอ้เร็ว
มึงจับของใคร
ของเขา
ของกูเนี่ย
เออ
จริงไหมเนี่ย
จับไม่จับปากแม่งหยิกด้วย
หยิกเขาด้วยหยิกเขาด้วย
เปลี่ยนชื่อเลย
ทำไม
อย่าชื่อเบิร์ดเลย
เอาทำไมอ่ะ
ทำไม
ชื่อไอ้จู้ดีกว่า
ดูถูกนะอย่าดูถูกนะ
อืมว่าเขาจังเลย
ต้องชื่อบิ๊ก
อุ๊ย
โอ้มึงอะชื่อไอ้บู ทิ้งไป ตัวปัญหา
คุณอยากรู้ชื่อฉันเหรอ
ชื่ออะไร ใช่ครับ
ฉันเนี่ยจะบอกชื่อให้ก็ได้เดียนเองหนูโส นางสาวเดม
ชื่ออะไรนะฮะ
เดียนเองหนูโส นางสาวเดม
อืม
อะไรวะเจ้าเมืองนี้ชื่ออีแพม
ชื่ออะไร เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
นี่ ตบปากเท่ายุเลยนะ
เอ่อชื่ออะไรฮะ
เดือนแรมแพมที่ไหนล่ะ
เดือนแรม
เดือนแรม
งั้นฝากไอ้จู้ไว้คนเฮ้ย
เฉลิมรัตน์
มึงเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเขาเรียกกวยจู้ขึ้นมาทำไงอ่ะ
มึงนี่
นี่ไงพระเอกมาทูไอ้จู้โชว์
ผมมา
แม้ว่าเขา
เบล
ทู่ด้วย
ว่าเขาจู้จู้อย่างนั้น
เองกับพี่มันก็คงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่หรอกนะ
เออของไอ้เบลอะแค่ไม้จิ้มฟันเท่านั้นแหละ
เออรู้ได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
รู้ได้ยังไง
อีเนส
อะไร
กูลูกสองนะเว้ย
เอ้ย
เออ
เอ๊ดีนะมียามช่วยเมียกูอะ
มึงนี่
คุยคุยไป
เธอ แล้วเธอล่ะชื่อว่าอะไรล่ะ
อ๋อผมน่ะชื่อว่า
เงียบไปแล้วเนี่ย
เฉลิมรัตน์ครับ
ว้ายฉลามรักเหรอ
ครับ
โอ้ยฉันว่ามันยาวไปอ่ะนั่นนั่นฉันขอเรียกสั้นๆได้ไหม
เรียกว่าไงครับ
หลำหืม
ถ้าเหลิมยาวไปเรียกขวยก็ได้ครับ
เฮ้ย
สั้นๆไง
ไม่ต้องยุ่ง
ไงวะ
ใครเนี่ย
อันนี้เอ่อเพื่อนผมเองครับทั้งสองคนเลย
เหรอคะ เรียกว่าพาหมามาเดินเล่นนะ
พระสหายฮะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนเหรอคะ
พระสหายครับ
อ๋อพระสหายเออเหลิมคะ
ครับ ครับ
ที่เหลิมบอกว่าเหลิมจะมาขอผ่านทางแต่จริงๆแล้วเนี่ย เหลิมเองต้องขออภัยด้วยนะเพราะเหลิมเองตัดสินใจคนเดียวนะไม่ได้ เพราะว่าจะต้องปรึกษากับเออ น้องสาวก่อน
ลูกลูก
ฮะ
แม่ลูกกัน
เออลูกสาวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ ลูกลูกสาวที่ไหนคะน้องสาว
ลูก
น้องสาว
ลูก
เปิดท้องไหมเปิดท้องไหม
ทำไมอ่ะ
เปิดบ้านเลยเหรอ
เปิดท้องเลย
ไอ้นี่ลามกกระจกกระเปิด
อ้าว เปิดท้องทำไม
อาจจะเกิดว่าคนมีลูกแล้วเนี่ยท้องมันจะแตกลายงา
เฮ้ย
ใช่เหรอ
รู้ได้ไง
จริงๆท้องแตกท้องลาย
รู้ได้ไง
จะบ้าไง
ตัวเมียกูแตกขึ้นมาหูแล้วปีเนี้ย
เออคนละอย่างแล้วนะ
ลึกคนแตก เออหน้าหนาวหรือเปล่าที่แตกนะ เออเดี๋ยวขอไปปรึกษาน้องสาวก่อนนะ
น้องสาวแน่เหรอครับ
น้องสาวสิคะ
อ๋อได้ครับ
น้องสาวเดี๋ยวยืนยืนหล่อๆทำหน้าหล่อตรงนี้นะ
ได้ครับ
ตกลงได้หรอคะ
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนนะคะถ้าคุณตกลงแล้วเนี่ยคุณเคยเห็นไหมพวกพนักงานบริษัทนะคะว่าก่อนจะผ่านทางเข้าบริษัทเนี่ยเขาจะต้องตอกบัตรก่อนนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ การตอกบัตรนะคะมันก็มีช่วงสามสี่เวลาเช้าตอกที
ครับ อืม
ก็เที่ยงตอกที
เออ
เย็นก็ตอกทีค่ำๆดึกๆก็ตอกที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 เลยค่ะ
โอ้โห แหม่
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับเรื่องตอกเราถนัดเลยครับ
อ้าว
มึงไม่ไหวหรอก
เลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ไหวหรอก
ไหว
ไม่ไหวเอากูไปช่วยตอกด้วย
ไม่ต้อง
นี่นี่
จะที่
เขาไหว
เป็นห่วงเพื่อน
ถ้าคุณพร้อมแล้ว
ครับ
ไปค่ะ
อืม
หวั่นใจ
มีไส้กันไหมเนี่ยคุณ
ว่าคงไม่แพ้ ต้องโดนแน่แล้ว
ไอ้เหลิมจะรอดไหมเนี่ย
คืนนี้ ไปค่ะ
เฮ้ย
ไปค่ะ
ไอ้เหลิม
เดี๋ยวแม่มาลูก
เฮ้ยโทษโทษทีโทษที
ไป
เออ
เดี๋ยวกลับมานะ
ไป